เฮ้ยไม่ชอบกูตายกูตายแล้วอุ้ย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 
มึงตายเหี้ยอะไร
ลงไปอุ้ยงางางางู
กินก็ไม่ได้อะมือเราจับไม่ถูกท่า
งูงูช้างลงไป เฮ้ยดันช้างดันช้างดันช้างขอร้องล่ะดันลงไปดันแม่งลงไปเปรตเอ้ย
ทำไมจมน้ำมันวะเนี่ย
ดันไปเอกลงดันแม่งลงไป
ดาบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
จะยิงจะยิง
เหี้ยเกิดมากูซะ
โอ้ย แม่งไงอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวว้า
ยิงหนูนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันอย่าดันมาทางนี้
คุณพูดดิ
อย่าดันมาทางนี้ขอร้องขอร้อง
ตูนแป๊บนึงนะ ไม่ช่วยละ
เฮ้ย
ยูต้าแตก
เฮ้ยออกลงไปเลยนี่แน่ยิงนะ เฮ้ยระเบิด
จัดการ
อ้าว
เราว่าไอ้เป็ดเนี้ยมันไม่ดี
ดันดัน
ตาเชนตา
กาลกินีสุด
ตัวใหญ่กว่านี้คุณอ้อคอมันเล็กมันไม่ติด
เชน ถ้าเราล่วงไปนะเราจะโกรธคุณมหาศาล
ๆอืมเป็ดกาลกินีมาก
ลงมานะมิ
อย่าเพิ่ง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 เราผิดเราผิดเราผิดฝั่งพี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
เมื่อกี้เราไม่ได้เฮ้ยตาเชนขอร้องล่ะ
ฝั่งแล้วคุณตูนคุณถูกฝั่งแล้วคุณถูกฝั่งแล้ว
ช่วย ช่วยด้วย ตาเชนคุณโดนแน
คุณถูกคุณถูก
โอเคถูกแล้วเรา
่
เขา
ถูก
คุณอ้อช่วยเราด้วยเขาโยนเรา
ทำอะไรแต่เชนทำอะไร
อะไรมันขึ้นนะ
อยู่นั่นน่ะคุณช่วยเรา
ทำไม
มาแลมั่นเที่ยว
ไม่ยิงดาวน์โหลดอะไร
ผมแตกแตก
โอ้ยขี้
ไม่ต้องโหลด
ห้าพันห้าร้อยห้า
ขี้
พี
สิบห้า
่
ขี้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 
อ๋อ
ไอ้ขี้ติดหัว
เราเราใครอะใครทำเราอะใครทำ